กล้องแค่นี้ พริกมา ขยำข้าวครับ
อืม
ยอดนี่ขยำข้าว เพราะว่าพริกเราปรุงมาแล้วอ่ะใช้มือครับนี่ สุดยอด ทอดไปสัก2 กรัมครับ นี่ทอดสัก2 กรัมล้างครับล้าง เราจะไม่ทอดแบบนี้นะครับ ล้างก่อน ล้างแล้วเอาไส้ออก ล้างเอาไส้ออกครับ โอเค เอาตัวเผ็ดมันออกถ้าเกิดไม่เอาออกเผ็ดแย่เลยครับ สุดยอดเลย นี่ ตัดออกเลย ปั๊บ หาครับ หาตามนี้ครับนี่ยาว ปึ๊บยำเลยปึ๊บนี่ ฉีกออกปั๊บ เอามีดสะกิด นี่มีดสะกิดออกปุ๊บ นี่ครับมีดสะกิดออกเลย สะกิดออกนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับนี่ นี่แล้วก็ล้าง นี่ไม่เผ็ดนะครับแล้วก็ไปทอดแล้วก็ไปทำอะไรต่อก็ได้ครับนี่ ขออนุญาตทำก่อนนะครับ เอามา ใครกินแล้วติดใจเอาไป ที่ผมสาเหตุที่เรา ไอ้นี่ออก สาเหตุที่เรา คั่วหมดแล้วได้ดีนะเอากัน นี่ครับ มาทิ้งไป โอเค ไปทอดกันเลยครับ แล้วเอาน้ำมันเนี่ยทอดน้ำมันไฟปานกลางครับ น้ำมันพริกหยวกที่เราได้ทอดเลย โอ้โห จะกระเด็นหน่อยครับ ไม่เป็นไร ใส่ไป แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ใส่ไป ไม่มีเผ็ดครับ ทำกินประจำอร่อยมากครับ กินจนติดใจแล้วครับเนี่ย ออกให้มันแบบเหลืองๆหน่อยออกไหม้นิดนึงก็อร่อยครับ ใส่รสดีก็ได้ครับ ทอดไปเลย ไฟปานกลางครับเริ่มได้แล้ว นั่นแหละครับ ทอดไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบ อยากกินของอร่อยแล้วก็ต้องใจเย็นๆ เสียงแอร์อาจจะดังหน่อยนะครับ อ้าว นี่ครับ ทอดไปเลยครับ ออกเหลืองครับเหลืองเหลืองได้เนี่ยเริ่มได้แล้ว เริ่มได้ที่แล้ว รอพักกันก่อน <coughs> เราจะเอาไปขยำข้าวกินนะครับ นี่ จน ทอดฝาหรือเราทอดจนฝามันจะไม่กระเด็นนะครับเนี่ยน้ำมันจะไม่กระเด็นนะอันนี้เราไม่เริ่มได้แล้วนะ เริ่มได้แล้วนะแต่ผมจะเอาอีกครับ ทอดไปทอดไปเรื่อย นี่เราเริ่มได้แล้วสวยๆแล้วครับนี่ พริกเล็กน้อย พริกสักหน่อยดีกว่า กินง่ายๆครับโอ้โห อร่อยแต่ บอกเลยอร่อยมากครับนี่เอาขึ้นได้แล้วนี่ถูกแล้วนี่ นี่เลย ขึ้นเลย ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึง เสด็จน้ำมันนิดนึงเห็นไหมน้ำมันยังเยิ้มอยู่เลย ถึงเวลาการปรุงครับนี่ รสดี กาเลย โรยครับ แล้วก็ ฝาเขียว โอเคครับ ใส่ใหญ่ใส่เยอะครับเดี๋ยวเค็มครับ จัดไปครับคนไป คนเพื่อให้เข้ารสเข้าเนื้อ โอเคครับได้เวลากิน มานี่ครับ อะไรลูกนี่ครับทอดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ครับนี่มาขยำข้าวแบบนี้ ขยำข้าวเลยนี่ ใช้มือครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนี่อาหาร แผนมานี่เยอะแยะครับผักก็มีนี่ จัดไปครับนี่แต่เราเน้นพริกครับนี่ มากล้องแค่นี้ พริกมา ขยำข้าวครับ
อืม
ยอดนี่ขยำข้าว เพราะว่าพริกเราปรุงมาแล้วอ่ะใช้มือครับนี่ สุดยอดครับลองไปทำกินดูไม่เผ็ด ออกหวานมันๆสุดยอดอร่อยมาก พริกทอด จัดไปครับสุดยอด